เรากลับมาเจอกันในคลิปปากคล้ำรอดหรือไม่รอดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจะมาลองลิป liquid อันนี้ให้ดูกันนะคะ เป็นของ In2it เลย คือเวลาปาดที่หลังมือมันสวยนะ แต่พอลองที่ปากอ่ะมันจะคนละแบบเลย พื้นปากเรามันเป็นปากคล้ำไง แล้วเราพอทาออกมาเนี่ยมันจะเป็นอีกโทนสีนึงเลยอ่ะมันจะไม่เหมือนคนที่เขาปากอมชมพู คือเขาทาสีไหนเขาก็สวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ปากคล้ำแบบเราอ่ะมันต้องเลือกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า 5 สีนี้เนี่ยจะมีสีไหนบ้างนะคะ ที่ปากคล้ำแบบลิกเนี่ยทาแล้วรอดบ้างค่ะก็ขอเริ่มที่สีแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นสี 101 นะ ชื่อสีว่า Guilty Packaging เขาอะแอบคล้ายลิปของไคลี่มากเลย จริงๆนะ นี่นะคะ สีออกสีส้มนมนะคะ ทารอบเดียวแล้วกลบปากคล้ำได้เลยอะเนื้อลิปของเขาอะกลบปากคล้ำได้มิดเลยนะ แต่จะบอกว่าสีนี้รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับผิว รู้สึกว่าทาแล้วมันดูปากลอยดูดิ ปากมันดูเด่นกว่าทุกส่วนบนหน้าเลยนะเรียกว่าสีนี้น่าจะเหมาะคนที่ผิวสีน้ำผึ้ง ผิวขาว ผิวขาวเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ทาสีนี้แล้วโอเค แต่ลิทาแล้วแบบ ไม่รอดไม่รอดนะคะ สี 102 นะคะ ชื่อสีว่าซินนะ เรามาดูกันว่าจะเป็นโทนสีแบบไหน คล้ายกับสีเมื่อกี้เลย สีนี้สวย ความรู้สึกแตกต่างกับอันแรกมาก คืออันแรกรู้สึกเลยว่าปากมันลอยอะ่ะ สีนี้โอเคนะ สวยดีอะ่ะ พอทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สี 102 ให้รอดเลยนะคะ มันมีความเป็นน้ำตาลนิดนึงด้วยนะคะ คือมันไม่ใช่แบบว่าเป็นสีส้มนมจ๋าเลย คืออันเมื่อกี้ 101 อ่ะ มันรู้สึกว่ามันสว่างเกินไป จะเหมาะคนที่ผิวขาวหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าผิวกับเราแล้วแบบปากคล้ำอ่ะคิดว่าสีเนี้ยโอเคกว่านะคะ สี 103 นะคะ เป็นสีชูก้านะ สีนี้ดูน่าจะโอเคนะ เพราะว่ามันดูเข้มกว่าทุกสี ใน 5 สีนี้แล้วอะ สีนี้สวยอะ มันเป็นสีออกแบบชมพูน้ำตาลนะคะ เป็นชมพูน้ำตาลเลย สี 103 นะคะ อันนี้ให้รอดไปเลย คือมันสวยมากแล้วก็เหมาะมากนะคะ เหมาะกับผิวเลย แล้วก็กลบปากคล้ำได้มิดด้วยนะคะ อันนี้เป็นสี 104 นะคะ ชื่อสีว่า Lust นะ มีความคล้ายกันมาก อันนี้จะเป็นนูดน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็จะมีอมส้มนิดนึงนะ สีนี้สวย เป็นน้ำตาลที่แบบว่า เฮ้ย มันเข้ากับเรามากเลยอะน้ำตาลสวยมากเลย น้ำตาลสุภาพ อุ้ยชอบสีนี้อะ สวยสวย สี 104 นะคะ จะบอกว่าเชียร์สีนี้เลย สีนี้สวยมากอะ่ะ มันเป็นแบบนูดน้ำตาลที่ไม่ป่วยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ทาได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ แล้วก็กลบปากคล้ำได้มิดด้วยนะคะ สี 104 ให้รอดนะคะ ลิปติดฟันอีกแล้ว สี 105 นะคะ ชื่อสีว่าคาราเมลนะ อุ้ยสวยอะสีเนี้ย สีคล้ายกับ 104 เลยนะคะ แต่ว่าจะมีความต่างอยู่นิดนึงคืออันเนี้ยมันจะดูแบบสว่างกว่านิดนึง สีนี้ก็สวยนะ แต่ว่า มันดูอึมครึมยังไงไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าทาแล้วหน้าดูดำ สี 105 นะคะ สีนี้ให้รอดนะ แต่ถามว่าชอบไหมนะ ก็รู้สึกว่าทาแล้วหน้าโดยรวมมันดูแบบว่าอึมครึมยังไงไม่รู้ว่ามันดูแบบซีดๆนิดนึงอ่ะ นะเราก็มาสรุปกันดีกว่านะว่าลิป liquid รุ่นนี้ของ In2it เนี่ยชอบแค่ 2 สีเท่านั้น สี 03 04 เป็นสีที่อยากแนะนำมากว่าถ้าเกิดใครผิวแทนแล้วปากคล้ำเหมือนกันทา2สีนี้แล้วรอดนะคะ คือยังไงก็แบบไม่ป่วยอะ่ะแต่ว่า3สีนี้รู้สึกว่าคือทาแล้วมันยัง คือมันปากลอยด้วยแล้วก็สี 05 ทาแล้วมันหน้าดูแบบมันดูอึมอึมคึมคึมแต่ว่าคนที่แบบผิวขาวปากอมชมพูอ่ะคือทาสีไหนก็สวยอ่ะนะมันเป็นโทนสีที่สุภาพนะคะแล้วก็เป็นโทนสีที่ทาได้ทุกวันเลยนะคะเป็นสีที่แบบว่าไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปอ่ะเป็นสีที่แบบว่ามันกำลังดีเป็นธรรมชาติคือทาไปไหนก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะเนื้อลิปของเขาอ่ะมันจะเป็นเนื้อที่ไม่ได้ matte จนเกินไปนะคะลิคิดว่าคนปากแห้งทาได้เพราะว่ามันจะมีความเป็นครีมครีมนิดนึงนะคะเวลาที่ทาไปอ่ะมันจะมีความแบบ smooth นะคะแล้วก็มีความเป็น moisture นิดนึงคือมันจะมีความเป็น creamy หน่อยแล้วก็พอผ่านไปสักพักเนี่ยมันจะเริ่ม matte นะคะแต่ว่าเป็น matte ที่ไม่ได้แบบ matte จ๋าลิชอบกลิ่นของเขาคือกลิ่นเขามันกลิ่นแบบออกขนมขนมหน่อยอะกลิ่นมันหอมดีนะคะแล้วก็มันทาง่ายนะคะคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้หนืดอะเพราะว่าลิป matte บางอันที่ลิทาจะ matte แบบ มันรู้สึกตึงปากแต่อันเนี้ยคือไม่ตึงปากนะก็โอเคนะคะถือว่าเป็นลิปที่ถูกและดีที่อยากให้ทุกคนไปลองหามาใช้กันดูแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แล้วเนี่ยรบกวนนะคะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะแต่สำหรับลิกอะชอบแค่2สีเท่านั้นเอง3สีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแจกในเพจดีกว่าเนาะเดี๋ยวรวบรวมมาแจกดีกว่าเพราะว่าคงไม่ได้ใช้นะคะมันซีดเกินไปสุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าจะไปคุยกับลิกที่ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะชื่อเดียวกันเลยค่ะชื่อว่า Licktga นะคะฝากติดตามทางเพจด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาแจกกันนะคะ3สีนี้นะเพราะว่าคงไม่ได้ใช้นะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วเนี่ย งงว่าดิมึงงงสิ